เฮ้ยเฮ้ย รอนเลย
เอ้ยมันขับมา มันขับมา
ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม
มีสองตัวนะ
มีมาเราสองตัว
ซ้ายมือ ตัวซ้ายมือ หักด้านหลังผมตัวหนึ่ง ผมมีพกบอกหนึ่งงัดเลย เออบ้า
เขาอยู่ไหนอะ
โอ้
เขาอยู่หน้าผมเหรอ
อยู่หลังผม เออ มัน ทำไมยิงกูเนี่ย
โดนโดนนัดโดนนัด
เฮ้ยมันแพ้มันแพ้พกผม
สวย
อืม
ใครโดนยิงนะ
อุ้ยไม่ตาย
สวย
อืมเรียบร้อย เรียบร้อยเพื่อนเรียบร้อย เคลียร์เคลียร์
แล้วนะพี่
Okay. Okay.
ส่วน
มีคานะศพนี้
ปืนแม่งช้าเลย
ยังมันได้ปืนคนละบอกอะมันไล่ล่าเลยไอ้พวก
ใช่
โคตรแม่นเลยคา
กูลงตรงนี้ยังมีคนตามไปตาม
นี่ของผมอันนี้ของผม
ไม่ได้ไม่ได้
มักกี้
ใช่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 
Okay. Okay.
คนนะเดียว อุ้ยกระเป๋าสวยว่ะ เพื่อนมันมา เพื่อนมันมาเดี๋ยว เดี๋ยว <laughs>
มีคนเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังไปส่ง
พี่ล็อกข้างหลังพี่ล็อก
ใจเย็น
โอ้ใจเย็นใจเย็น
นี่แน่โอ๊ย
ไหวเปล่า
โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เจ็ดสิบ
มานี่มานี่ตรงนั้นมีคน mark เหลือง mark เขียวมีคน mark เหลืองกับ mark เขียวมีคน มานี่ อ๋อเกาะสามพอดีเลย
เฮ้ยเฮ้ย รอนเลย
เอ้ยมันขับมา มันขับมา โอ้ย ลูกหมด น็อกสอง น็อกสองแล้ว น็อกสองแล้ว
โอ้
สวย
โหมันเกิด
Watch out! Marked a location. Watch out!
เอาก่อนได้เล่นก่อนได้เหลือตัวเดียว
มันจะซ้ำมันจะซ้ำมันรวมมุมเลย
Watch out! Watch out!
กำ
โอ้ยสัตว์รอกูด้วยมันเปิดเข้า
อืม เดี๋ยวเข้าดิ พี่เขาเข้าแล้ว เออ
โอ้ไม่ได้เล่นเลย
สวย
ผมช่วยไว้ทันแต่เดี๋ยวมันซ้ำเลย
Marked a location.
อะไรเหรอ
มีเหรอ
No.
ระวังระวังไม่เลิกไม่เลิก
อุ๊ยอุ๊ยลื่นลื่น
อยากได้ชุดเนี่ยโคตรอยากได้เลยไอชุดเพชรเนี่ย
นานแล้วน้องอยากได้อ่ะเอ๊ะ
เออ แต่ดันไม่มีมาขาย
ชุดวิบวับ
ใช่ใช่วิบวับ
แต่มันเนียนดีนะ แต่ชุดที่ไม่อยากได้มันเอามาขายเหมือนชุดกุ้งชุดข้าวโพด
ไอ้ดอกไอ้ดอกตกวงน่าจะตก
Marked an airdrop.
มันเนียนนะพี่ เนี่ยเห็นไหม
อืม ใช่ใช่
เนียน มันอยู่ตรงไหนมันก็เนียนนะพี่นะ
อยากให้เขาเอากระเป๋าดำมาขายอีกอะ
บอยบอยเดี๋ยวรอดูคนตกข่าวนะ
หึ มีเหรอ
เดี๋ยวรอดูคนนี่กำลังวิ่งไปเอาไอ้ดอกเดี๋ยวโดนยิง
เราทิ้งสโมกไว้นะ
ปืนอะไรเดี๋ยวบอกเพื่อนหน่อย
Marked an airdrop.
ปืนอะไรบอกดิ
No. No.
สุ่ม
Enemies ahead!
ออกยาก
รถ รถมามันเก็บรถมันไม่ไม่มาจะเอาไอ้ดอกอย่าอย่าเพิ่งหันลงดิมันเอา
มีรถมามีรถ เอาดิเอาดิ
ยิงเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสวยสวยอยู่หินไกลตัวนึงนะหินไกลหินไกลเออตรงที่เดี่ยวปาระเบิด
เดี๋ยวอ้อมอยู่อ้อมอยู่
นี่เหรอหินนี่เห รอ
Watch out!
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว
Watch out!
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
ผมยิงไม่ได้อะ
เอ้ยทางนี้มี
อ๋อยิงอยู่
ตาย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 
ทางนี้มีตรงนี้
Marked a location.
อุ้ยล่วง กูเหี้ย
ไอ้สามคนนั้นมันรถระเบิดใช่ไหม
หายละ
มัน มันคงเครียดอ่ะ
<laughs>
มีคนเฉยพวกกูแม่งโดของกันเยอะ มุมมุมเราสวยด้วยไง สามกระบอก
เมื่อกี้เห็นสไนมันยิงทางทางนี้
ใช่ใช่
Marked a location.
มีมีครับมี
เราก็ล่วงเข่าด้วยนะผมนะ
เฮ้ยมีคนขับรถมาฝั่งผมครับฮัลโหล มีคนขึ้นมามีคนขึ้นมามีตี้ขึ้นมาครับ ฝั่งผมฝั่งผม
ผมกำลังวิ่งไป
อุ้ยอยู่ไกลเพื่อนด้วยชิบหาย
เพื่อนเพื่อนวิ่ง
วิ่งย้อนกลับ ไม่ได้ละ ตีหนักด้วยนะตีนะ
อุ้ยเอ้ยโอ้โห
โอ้ยหัวแตก
อุ้ยเฮียเฮียเฮีย
เดี๋ยวค้ำเดี๋ยวค้ำเดี๋ยวค้ำเดี๋ยวยิงเดี๋ยวยิงเดี๋ยวยิงข้างหน้าข้างหน้า
เดี๋ยวยิงยิงยิงขวาไว้เพื่อน
เพื่อนเพื่อนเล่นเพื่อนเล่นเพื่อนเล่น สวย
ไอ้เหี้ยมีอีกตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวค้ำอยู่เดี๋ยว ขวาขวาเดี๋ยวระวังขวา
เฮ้ยมาฝั่งนี้ครับมาฝั่งนี้
Enemies ahead!
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวนะ
เฮียระเบิดมา
ไม่ไม่ระเบิดเดี๋ยว
อ๋อ
นั่นระเบิด
ผมปั๊มยาแป๊บ ระวังเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าโผล่อย่าโผล่
ขึ้นมานะ
ระวังมันระวังมันขวานะ ระวังระวังระวัง
หมด
สวย
สวย อยากจะทิ่มแต่นิ่งไปหน่อยเขาเรียก
อู้หนักเลยวะ ฮะ อะไรนะ
เขาเรียกว่าอยากจะทิ่มแต่นิ่มไปหน่อยเขาเรียก
หนักว่ะ ไม่หนักอะครับลอมลอม
อ่า ได้อยู่
วันนี้ว่าเมื่อกี้หัวแตกอ่ะ รู้ไหมบอยทำไมเมื่อกี้มันออกนัดเดียว
หึ
มันลืมปรับออโต้อะ
เออ เห็นปะหัวบอยแตกเลยอ่ะโคตรเชี่ยนัดเดียวอ่ะ
ใช่
เออ เอ็ม เค นัดเดียวอ่ะ
หัวแตกน็อกเลย สุดท้ายแล้ว มีสโมกด้านล่างระวัง
ตรงไหนอะ
มันเก็บ airdrop อยู่
แล้วมีคนเดินขึ้นมาครับ
ข้างหน้าบอยเลยใช่ใช่ใช่ มันมาเก็บ airdrop
ตกเพื่อน อุ้ยอุ้ย
ผมวิ่งตามพี่อยู่
โดนแล้วโดนแล้ว
ระวังนะผมปาระเบิดไป
ผมปั๊มยาแป๊บ เอ ดับเบิลยู อ่ะ
มาตรงตรงที่บอย
อุ้ยอือหือแลกกัน หน้าหน้าหน้าผมหน้าผมขึ้นมาแล้ว
Enemies ahead!
หน้าผมขึ้นมาหน้าผมขึ้นมา สวยครับ เดียวเดียว
ตัวสุดท้ายแล้วนะ
โอ้ยอด เวลาสำคัญเดี๋ยวมันไม่อยู่วะ
ใช่
เออ แม่งทุกทีเลยมันเป็นไรวะ เนี่ยแล้วมันก็มายิงหินยิงอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เพื่ออะไรอะเรา